สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็บ่พอกับแอดมินในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนาะจ้าก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบเคียงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้า สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของหวยแมงปอเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคตกท้ายด้วยแนวทางของลับเฉพาะสายทหารนะจ๊ะซึ่งก็มีชุดที่เพิ่นให้ถืองวดที่แล้วเนาะจ๊ะเอามาให้เบิ่งพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ๊ะแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องแอดพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ๊ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหวยแมงปอกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะก็คือ สามหกหกสามเนาะจ้ะเอากะ มาเบิ่งต่อกันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันต่อเลยจ้ะซึ่งหวยแมงปอก็ได้ ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ สำหรับงวดนี้เนาะจ้ะชุดสามตัวบนเนาะจ้ะที่เพิ่นให้ก็คือ หนึ่งสามแปด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด ห้าหนึ่งแปด และเจ็ดสามแปดจ้ะ ชุดเน้นสามตัวก็คือหนึ่งสามแปด หนึ่งสามเจ็ด ห้าหนึ่งแปดและเจ็ดสามแปดจ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวบนล่างพี่น้องให้ไปที่สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เจ็ด ห้าแปด หนึ่งแปด สองเจ็ดและสองเก้าจ้ะ ชุดสองตัวที่เน้นให้ก็คือสามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด หนึ่งแปดและสองเก้าจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดมาจากแนวทางชุดต่อไปแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกธันวาคมก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนมาจากนั่นก็คือสามหกหกสามเอากลับไปเบิ่งต่อกันที่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะแนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือสามแปดสองจ้ะตัดเลนแปดสอง แปดสามและสองสาม แปดสอง แปดสามและสองสามจ้ะสามตัวเม็ดเดียวสามแปดสองจ้าแนวทางของไอ้ไข่ให้โชค ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางของ ลับเฉพาะสายทหารนะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกธันวาคมก็ให้เขาเลขท้าย สองตัวบนนะจ๊ะก็คือสามหกหกสามจ้ะพี่น้องเด้อ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว เลขเด่นทันเนาะจ้ะเลขเด่นสามตัวเม็ดเดียวก็คือเจ็ดสองสามจ้ะ ต่อด้วยเด่นบน เจ็ดสองสาม เจ็ดสองสี่และเจ็ดสองห้าชุดสองตัวเด่นบนก็คือสองสาม สองสี่และสองห้าต่อด้วยเด่นล่างให้ไปที่เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าแปดจ้ะ แนวทางของลับเฉพาะสายทหารเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ๊ะเมื่อว่าสิเป็นแนวทางของหวยแมงปอนะจ๊ะซึ่งก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนสามหกหกสาม ต่อโดยแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเช่นเดียวกันนะจ๊ะสามหกหกสาม และลับเฉพาะสายทหารก็ให้เขาเช่นเดียวกันนะจ๊ะสามหกหกสามพี่น้องแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันนะจ๊ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆและจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถึงแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่กันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า